Joey Drew Studios สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Amerald วันนี้อยู่ในเกม Bendy and the Ink Machine นะครับ เกมนี้จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ โรงงานทำการ์ตูนนะครับผม ซึ่งเราเป็นชายธรรมดาคนหนึ่ง กลับมาที่โรงงานอีกครั้งหนึ่ง ตัวละครหลักเกมนี้ก็คือ Bendy นะครับผม Option Advanced Low ให้หมดตามสไตล์ผม จะไม่ปรับ High เสียง เสียงเอาเท่าไหร่เดีย คือผม ผมไม่อยากให้เกมมันดังเกินไปไง อันนี้ความเร็วเมาส์ เอาห้าสิบแล้วกัน กลางๆ Brightness Brightness เอา ห้าสิบห้าแล้วกัน คือ รู้จักแสงเกมเนี่ยมัน ค่อนข้างสว่าง มา Empty Chapter อันนี้ Chapter หนึ่ง Movie Pictures The Old Song Rise and Fall Colossal Wonders The Last Deal Archive เฮ้ย น่าสนใจอันนี้ เอาไม่ได้อีก โอเค มีห้า chapter ใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยว ขอจะเป็นทีละ chapter แล้วกัน New Game ไอเนี่ย Henry ที่รัก ดูเหมือนว่า พวกเราทำงานเกี่ยวกับการ์ตูนด้วยกันสามสิบปีแล้ว เออ ถ้าเกิดเธอกลับมาในเมืองแล้วก็มาเยี่ยม โรงงานเก่าของฉัน มันมีบางสิ่งที่ ฉันอยากให้เธอเห็น เพื่อนสนิทของนาย โจอี้ดริว โอเค แสดงว่า เราชื่อเฮนรี่ โอ้โห ถ้าเกิดนามสกุลเอมิลี่นะ ลูกต้องชื่อว่าชาร์ลอตเอมิลี่แน่นอน เฮนรี่เอมิลี่ เฮ้ย เดี๋ยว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  คนละจักรวาลกัน Chapter หนึ่ง Movie Pictures Let's go มาเลย
All right, Joey.
โอเค โจ อี้
I'm here.
ฉันอยู่ที่นี่แล้ว
Let's see if we can find what you wanted me to see.
มาดูกันว่านายอยากให้ฉันดูอะไร Discover Joey Secret Search the Workshop โอเค ไอเนี่ย Dancing Demon เอ่อ Bendy in Chip Songs อะไรอะ Boris the Wolf Boris เหรอ หน้าเหมือนกูฟี่เลย จริงๆนะ หน้าเหมือนกูฟี่ อันนี้ เปิดไม่ได้ กด E เพื่อ กระทำการบางอย่าง โอเค Joey Drew Studios ดีนะที่ไม่ใช่ Fazbear Entertainment โอเค เออ คุณผู้ชม อันนี้ปิดได้ คือมันจะมีภาคสองมาแล้วนะ The Dark Revival ผมเห็น trailer แล้ว แต่ว่า คอมผมจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ ภาพโคตรสวย ภาพนี่คนละเรื่องกันเลย เกมนี้มีในมือถือนะ ใน Play Store มี แต่ต้องซื้อ เนี่ยแหละ
Hey, here's my old desk.
นี่มันโต๊ะเก่าของฉันนี่ และเสียเวลา
I wasted so much time in this chair.
กับมันมากๆเลย อ๋อ แสดงว่า เอาไว้ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงเหมือนกระดาษเลย แสดงว่าเอาไว้สเก็ตการ์ตูนดิ คือสมัยก่อนน่ะ การทำการ์ตูนมันต้องใช้สเก็ตนะ แต่ปัจจุบันผมก็ไม่ แน่ใจเหมือนกัน
Looks like they knocked down a wall or two after I left.
ดูเหมือนพวกเขา ทำลายกำแพง
Guess it took a few people to replace me.
หรือไม่ก็สอง ผมว่าต้องมีผู้คนจำนวนหนึ่งมาแทนที่นะ มันจะมีบางคำผมแปลไม่ออกนะ ขออภัยด้วย อือหือ Bendy วิ่ง นี่ อุ๊ย อะไร มันเหมือนเสียงมีคน ไอ้นี่กระดาษเลย อุ้ย โอ้โห สบายดีนะเรา เออ น่าเสียงอะไรอ่ะ ออกมาดิ แน่จริงอ่ะฮะ มา อันนี้หนังสือ เอาไม่ได้อีก อุ้ย โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว อือหือ น่อ แก้กันก็ไม่บอกเนาะ ออกมาดีแน่จริงอะฮะ ออกมา เร็วๆ โอ้โห แน่ทำไปเก๊ก ทำไปเก๊ก ไอ้ Bendy ทำเป็นเก๊ก เดี๋ยวเหอะ แน่ แน่ เขิน เขิน โดนด่า โดนด่าเนี่ยเห็นไหม โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย ตกใจหมด ไอ้ฟิกเกอร์บ้า อ้อ อ๋อ อือหือ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยว ฝีปาก ฝีปากผู้ท้าทายไปเยอะเหลือเกิน ใจเย็นๆหน่อย ใจเย็นๆหน่อย มันน่ากลัวอย่างที่คุณเขาพูดกันหรือเปล่านะ แต่ซาวนี่โอ้โห ทำมาโคตรดี เปิดไม่ได้ อะไรเนี่ย Art Department ผมปรับ texture ต่ำไง มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น Ink Machine ทางนู้น Theater ทางนู้น ขวาหมดเลย แต่มี Art Department ทางซ้าย โอเค Dreams come true ฝันได้เป็นจริง ฝันอะไร ฮัลโหล เปิดไม่ได้ โอ้โห รูป Bendy เต็มไปหมดเลย นี้ ก็ไม่ได้ อือหือ นี่อะ Ink Machine โอเค ไป ไอเนี่ย Ink Output Schedule เป็นกระโดด spacebar ไม่รู้ ทุกเกมมันก็ต้อง spacebar นั่นแหละ
This lift could use a few dry cells.
โอเคมา ใช้เหรอ ต้องหา item มาใส่ ไม่เอาลาดเลย กด E อันนี้รู้ เมื่อกี้ผมกดอยู่ แล้วก็ไปใส่ใช่ไหม ใช่
Let's see what you're hiding down there, old friend.
มา มาดูกระซิบว่านายซ่อนอะไรไว้ข้างล่าง อืม อืม ตานี่คือแบบ เออเห็นแล้วแล้ว มันคือเครื่องอะไรอะ เหมือนเครื่องผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งเลย เหมือนอาบน้ำเลย จริงๆนะ มันคล้ายอาบน้ำเลย อะไรเนี่ย turn on the ink machine locate power station โอเค exit อ่ะเปิดได้ อ่าฮะ เอ่อ power station ตรงไหนเนี่ย อะไรเนี่ยอันนี้ โอ้โหเฮ้ย เล่นได้อุ้ยอุ้ยว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว อ่า โอเค มา รอบนี้พอแล้วนะ นี่โอ้ยตายแล้ว แป๊บนึงนิดนึง กลางเป้า โอ้โห กลางเป้าป่ะ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันอุ้ย ไอเนี่ย เอา อืมหยิบกลับไป หยิบไปทำไมก็ไม่รู้ ไอเนี่ย เออ อย่าลืมเอาใส่นะ มัน save งานได้ save เกมเหรอ
I better get overtime for this.
เออใช่ save เกม save เกม ไอคอนทางขวาล่างอะขึ้นอยู่ เอาไม่ได้อีก โอเคแล้ว แล้วดูเป้าหมายกดอะไร เออ power station กลับก่อน ไม่เห็นมีผีเลย อุ้ยโอ้โห เอามาดิ น่ะ ไหนไหนผีอะไหนไม่เห็นเลย โอ้ไปได้โอ้โห เด็กๆแค่เนี้ย He will set us free เขาจะทำให้พวกเราอิสระ หมายถึงอะไร อันนี้ อ่า เฮ้ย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 อันนี้กลัวอันนี้กลัว ไม่ใช่อะไรหรอกไม่กลัวผีแต่กลัวลิขสิทธิ์เพลง <laughs> อันนี้จริงๆ คือ ถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์อะต้อง ต้องไอ้นี่ใหม่นะต้องมาตัดต่อใหม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้กลัว Ink Machine โอเคอันนี้เปิดทางให้แล้ว เฮ้ย ปิดเพลงดิ
At this point,
Wally Fangs
I don't get what Joey's plan is for this company.
ตรงนี้ฉัน ไม่ เข้าใจว่าแผนของโจอี้
The animation's sure not being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this
มันคืออะไร แอนิเมชัน ก็ ไม่เสร็จทันเวลา และฉันก็ ไม่เห็นว่าทำไมพวกเราต้องการไอ้
machine. It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway?
เครื่องนี้ด้วย มันเสียงดัง ทำไมต้องมี หมึกจำนวนมากด้วย
Also, get this.
เอ่อโจอี้ได้
Joey had to donate something from our workstation.
donate บริจาค บางอย่างให้กับ
We put them on these little pedestals in the break room.
สถานที่พวกเราพวกเราเอาไปใส่
To help appease the gods, Joey says.
ในห้อง
Keep things going.
โจอี้บอกว่าให้มันดี ขึ้น
I think he's lost his mind, but hey, he writes the checks.
ฉันคิดว่าเขา เสียสติแต่เฮ้ย เขาก็ เขียนเช็คนะ
But I tell you what, if one more ink pipe bursts, I'm out of here.
แต่จะบอกอะไรให้ นะ ถ้าเกิดมีท่อระเบิดอีก หนึ่งครั้งแล้วก็ฉันออกไปแน่นอน โจอี้เสียสติเหรอ อันนี้ ของ Wally Fangs
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company.
อุ้ย อือหือเดี๋ยวเข้าไป คือ โจอี้จะเอาเครื่องนี้มาทำไมเนี่ย น่าสงสัยเหมือนกัน วิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยว ไม่มีผีเลย ไหนผี อ่ะเก็บเข้าไป เก็บไปทำไมก็ไม่รู้ ฮัลโหล อือหือโรงหนัง มันเหมือน บริษัททำมิกกี้เมาส์เลย อันนี้กดไม่ได้ แป๊บนึง เขาบอกให้หา power station โอเค ถ้างั้น กลับก่อนแล้วกัน เอ มันต้อง ต้องจำทางด้วย คือ ไม่มีแมปบอกอะ จำได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย อันนี้ไม่มี อุ้ย หน้ามัน อุ้ย โอ้ แค่นี้เอง เนี่ย แค่เนี้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย
Oh my god.
โหโจอี้
Joey, what were you doing?
นายทำบ้าอะไรเนี่ย บอริสนี่หว่า เนี่ย บอริสเดอะวูฟ เฮ้ย โอ้ มีประแจด้วย แต่เก็บไม่ได้ เห็นไหมเก็บไม่ได้ ไอหัวเราะอยู่กันแน่ตอนนี้ <laughs> เนี่ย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 ใครหัวเราะอยู่กันแน่ตอนนี้ เนี่ยผมหัวเราะเนี่ยเห็นไหม ไม่เห็นน่ากลัวเลย โอ้ เด็กๆ กลัวไปได้ กลัวไปได้ เออ นี่ไง อี machine
All right, how do I get this to work?
โอเค ฉันจะให้มันทำงานยังไง Low pressure ไปหาของแล้วก็มาใส่ อ่าฮะ ตุ๊กตาเพลงหมึก ฟันเฟือง เอ้ย อันนี้ อันนี้เมื่อกี้เห็นอยู่ หุ้ย โอ้โห
Who put this here?
ใครเอาบามไว้ตรงนี้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ใจเย็น อือฮึกระดูก อันนี้อันนึง แป๊บนึง เราไปหาไม้ครบก่อนดีกว่า มีทั้งหมดหกอันใช่ไหม ได้มาหนึ่งแล้ว เสียงใครเนี่ยฮะ เฮ้ย นายตีก็ออกมา ออกมาดิ โอ้ เด็กๆแค่นี้กลัวอะไร โอเค ตอนนี้เรา รับขาดอีกห้าอัน แป๊บนึงนะ อันนี้ เนี่ย โอเค สอง ทีนี้ก็เหลืออีกสี่ ใจเย็น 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 ไม่เห็นขนลุกเลย มันไม่น่ากลัวหรอก ภาคสองมาเดี๋ยว จะเล่นดีไหม คือ เอาผมมันไอเนี่ย Core ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อ่ะ แต่เกมยังไม่ได้บอกสเปคมานะ เราเข้าห้องนี้ดิ เผื่อเจออะไร ฮัลโหล อืม เซฟก่อน
Punching in.
แป๊บหนึ่ง ไม่เนียนหนังสือ อ่า มา ฮัลโหล เอ้ย ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย ไม่กลัวเลย
Always on time.
ผมไม่กลัวหรอก รำคาญด้วยซ้ำ ฮัลโหล เออ หาไหนต่อ ลองหาไปเรื่อยๆดิ อันนี้ฟันเฟือง ตอนแรกผมเห็นอยู่ แป๊บนึงเรา แล้วขายกี่อันเนี่ย ได้มาสี่อันแล้วใช่ไหม ก็ขาดสอง เออใช่ยัง ยังไม่ได้ไปดูห้องนั้นเลย ห้องที่มาตอนแรก นี่เพลงเพลง อือฮึ เพลงอย่าเปิดนะ ผมกลัวลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์อะน่ากลัวกว่าผีอีก จริงๆ โดนลิขสิทธิ์ปุ๊บ เดี๋ยวช่องอาจจะปิดก็เป็นไปได้ ฮัลโหล ไอ้รูป Bendy นี้เดี๋ยวก่อน โอ้โห อยู่เกิน นี่
Okay, that's all of them.
โอเคหมดแล้ว ครบแล้ว โอ้โห ชิล ชิล เดี๋ยวเหอะ รู้หรือเปล่าเล่นกับใครเนี่ยฮะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ น้องกงน้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดหรอก โอ้โห เดี๋ยวเหอะ แป๊บหนึ่งนะ เราต้องกลับ วิ่งเหอะ วิ่งเหอะ จะเหนื่อยไหมเนี่ย ดูเหมือนไม่น่าเหนื่อยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล มี มีหน่วงด้วย อะไรเนี่ย เอาหายไปแล้ว โอ้โห จะแกล้งก็แกล้ง ไป รัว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  วางรัวรัว รวดเร็ว รวดเร็ว ไป
Now I just need to get the ink flowing somehow.
โอ เค ก็ต้องเอา หมึก
Should be a switch around here somewhere.
เอ่อ ต้องหาสวิตช์ ก่อน
Then I can start up the main power.
แล้วก็ค่อยทำพลังงานแกนหลัก เออ ใช่ผมเห็นบาวอยู่ จำได้ ผมเห็น ผมเห็นบาวอยู่ตอนแรก ตรงแถวแถวโรงหนังอะ แต่ว่าตอนนั้นมัน มันยังไม่ให้เปิดนะ ที่ทางนี้จำได้ เมื่อกี้ผ่านมาอยู่ เดี๋ยวครับ อุ้ย โอ้โห มาดิ มา เร็ว เร็ว อย่าปะทะ อย่าปะทะ โอ้ โอ้ วิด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  โอ้โห เด็กๆ แค่เนี้ย ทำไม่ได้ โอ้ ไม่น่ากลัวเลย มา เอาเอาเอา เดี๋ยวก่อน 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 นี่นี่เปิดแล้วใช่ไหม น้ำท่วมเป็นหมึกเลย ใจเย็น ใจเย็น ไม่แล้วใครมันเดินตามหลังเนี่ย โอ้ ตามไม่ทันนี่แน่จริงอะ Turn on in machine เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เล่นกับใครไม่เล่น เดี๋ยว เดี๋ยว ถามว่ากลัวผีไหม ผม ไม่ค่อยชอบแนว jump scare horror อะอันนี้จริงๆนะ ผมเล่นแนวนี้ได้นะแต่ว่า jump scare horror ไม่ไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวดี ที่เดี๋ยวก็ต้องกลับไปที่ไอ้วาล์วนั้นมั้ง ไอ้เครื่องใหญ่เลยอะ โอเค ใช่ไหม ใช่ใช่ต้อง ต้องกลับเครื่องใหญ่ นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ ทำไม บรรยากาศในห้องมันเย็นจังเลย กระโดด เอา โอ้ยใครขวางเนี่ยอุ้ย อือหือฟันหล่อมาเชียวไม่ใช่ shift วิ่งอันนี้รู้ไม่ต้องบอก เอา escape escape เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า escape ตายไม่ทันดีแน่จริงอ่ะโอ้โห โอ้ยนี่สี่คูณร้อยนะครับผมสี่คูณร้อยนะครับ วิ่งเป็นเกียร์ออโต้เลยนะครับเท้านี้เกียร์ออโต้นะครับจำเอาไว้เพราะว่าตัวละครมันวิ่งต่อเนื่องเอซิดอุ้ยโอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย Ender Ink หาบาว อะไรกันเนี่ยโอ้ ตื่นเต้นไม่กี่ฉากเอง เอามัสคอนเนอร์เออมันมืดแล้วก็เย็น ฉันติดอยู่ในข้างหลังกำแพง ในที่ที่หนึ่งฉันสาบานว่าหมึกมัน เออแล้วใครจะคิดว่าไอ้ท่อนี่มันจะเก็บหมึกเอาไว้ได้เกี่ยวกับ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่านไม่ทันเลย เขาเป็นไอ้โง่มั้งแต่ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือเสียงพวกนี้มัน เหมือนหมาตาย ไม่ผิดพลาดหรอกที่นี่เครื่องนี้มันเวนเอ้ย โอ้โหมันไม่เป็นธรรมชาติเลย นายสามารถพนันได้ว่าฉันจะไม่ทำงานการซ่อมอีกต่อไปแล้วนะครับคุณโจอี้ โทมัสคอนเนอร์ไม่ค่อยชอบเครื่องหมึกเหมือนกัน โอเค ไม่อยากทำงานซ่อมอีกต่อไปแล้ว แสดงว่าโทมัสคอนเนอร์เป็น แผนกซ่อมบำรุง อันนี้ก็ข้อมูลบางส่วนนะครับ เอาไป โอ้โหแล้ว แป๊บนึงนะอะไรต่อทางนี้ อืมเดี๋ยวเจอคลิปเอา ใจเย็นใจเย็นฮึบ ไม่เห็นน่ากลัวเลย โอ้ คือ น่ากลัวไหมมัน ไม่รู้ดิ อีกแล้ว มา อีกแล้ว ต้องต้องดูดหมึก ใจเย็นใจเย็น ฮัลโหล โอ้โหอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องดูดอีกกี่รอบถึงจะพอฮะ อือหือลึกด้วย กระโดดไม่ได้อีกต่างหาก โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า เปิด อะไรเนี่ยต้องต้องเคลียร์ทาง ขวาน
This will definitely come in handy.
โอเค น่าจะคุ้มค่าอยู่ อ้าวแสดงว่าเดี๋ยว ต้องมีการสู้กันแน่นอนถือขวานแบบเนี้ย โอ้โห อะไรเนี่ย The creator live lied to us ผู้สร้างได้โกหกพวกเรา อือหือ มีขวานด้วย โอเค แสดงว่าไม่ใช่เกม horror แล้ว น่าจะเป็น Survival Horror อะ จริงๆนะ คือเกม horror มัน มันจะสู้ไม่ได้นะ Survival Horror คือมันสู้ได้ โอเค เคลียร์ นี่นะ นี่นะ อือ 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 นี่นะ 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 นี่นะฮัลโหลเฮ้ยฟันได้ไหม ฟันไม่ได้ ถ้าเกิดฟันทีนี้ไฟดับแน่นอน นี่นะ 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 ฮัลโหลเว้ยอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่นะ ใจเย็นห้องซาตานนะเนี่ยอุ้ย ไอเนี่ยภาพหลอนโอ้ยโอ้โห Bendy ตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้ เอา เฮ้ยตื่นขึ้นมาก่อน เดี๋ยวขึ้นมาก่อน เอาเรา นิด จบแล้วเหรอ เอา โอสอง โอ้ย โอ้ย โอ้โห
Oh, my head.
หัวฉัน
What happened?
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ chapter หนึ่งโคตรสั้นนะ โอ้ โอ้ เอาไงจะเล่นต่อไหม
Well, I guess there's only one thing to do.
โอเคมีสิ่งเดียวที่ฉันต้องทำ
Press on.
ไปต่อข้างหน้า
See if I can find a way out.
ถ้าเกิดหาทางออกได้แล้วก็ก็โอเค หาทางออกใหม่ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ หากมีการแปลผิดผมขออภัยด้วย ถ้าเกิดมีการพูดเร็วผมก็ขออภัย เพราะว่าผมเป็นคนพูดเร็ว สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ